อ้าวหลินมาทำอะไรที่เนี่ย
อ้าวสวัสดีค่ะพี่แดงพอดีว่าหนูมาเช็คกระเบื้องอะค่ะพี่พาทางหน้างาน
สวัสดีจ้า โหยดูท่าทางเครียดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะพี่แดงเพราะว่าทางหน้างานถามหนูมาว่ากระเบื้องอะค่ะไม่ตรงกระเบื้องขาดค่ะพี่แดงไม่ตรงใช่ค่ะ
กระเบื้องขาด แต่จำได้ว่าเราสั่งซื้อมาครบแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะก็คือสั่งซื้อตามที่หน้างานสั่งเลยค่ะแต่พอว่ามาปูจริงแล้วทำไมกระเบื้องมันขาด
พี่แดงจะบอกแบบนี้เวลาที่เราสั่งของพื้นที่เป็นตารางเมตรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
กระเบื้องแผ่นหนึ่งเนี่ยอันนี้ขนาด60คูณ60 นะ60
ค่ะ
60เนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี4แผ่น4แผ่นเนี่ยถ้าขนาด60 60ก็เท่ากับพื้นที่ 1.44 ตารางเมตร
อืมค่ะ
นะทีนี้เวลาหน้างานเขาสั่งมาเขาก็จะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดกี่ตารางเมตรใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เอามาหาร
หนึ่งจุด
1.44 ก็จะได้จำนวนกล่องที่จะใช้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนั้นเนี่ยแล้วน้องหลินคำนวณยังไงคำนวณว่าเขาปูเต็มนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็สั่งตามนั้นเลยใช่ปะถ้าเป็นแบบนี้กระเบื้องขาดหมดเลย
ใช่ค่ะ เพราะอะไรคะพี่แดง
เพราะว่ากระเบื้องเนี่ยเห็นไหมมันปูแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่มันมีขอบเนี่ยขอบตรงเนี้ยต้องปูเห็นไหม
อืมค่ะ
และเห็นข้างบนนั้นไหมข้างบนสุดเนี่ยกระเบื้องมันไม่สามารถปูเต็มแผ่นเขาก็ต้องเอาแผ่นเต็มเนี่ยมาตัดออกแล้วถึงจะมาปูข้างบนได้เหมือนกันกับด้านข้างเนี่ยค่ะด้านข้างเนี่ยเขาต้องปูขอบตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
กระเบื้องแผ่นหนึ่งเนี่ยสามารถตัดมาปูขอบเนี่ยได้แค่2ฝั่งก็หมดไปแล้ว1แผ่นทีนี้นับออกแล้วหรือยังวะเนี่ยมันขาดไปทั้งหมดกี่แผ่น
โอ้ ตรงนี้ไม่ได้นับเลยค่ะพี่หนูก็ยืนเครียดอยู่ตั้งนานว่ามันเป็นเพราะอะไร
มีหน้าเข้ามาแล้วหน้าเครียดเลยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้สรุปได้เลยว่าเราสั่งของขาดแต่ตอนนี้พี่แดงเครียดมากกว่า
อืม เพราะอะไรอะคะพี่แดง
ก็เวลาที่เราทำงบตามที่คำนวณมาใช่ปะ
ใช่ค่ะพี่
งบในการสร้างอะว่ากระเบื้องลายนี้เราจะใช้กี่แผ่น
ค่ะ
ใช่ไหมแต่สรุปว่าตอนนี้กระเบื้องขาดเท่ากับว่างบมันจะเกินใช่ไหมอะ
ค่ะพี่
แล้วจะบอกให้กระเบื้องแบบนี้นะแพงมากแล้วเนี่ยมันขาดไปตั้งกี่แผ่นละเฉพาะส่วนนี้นะแล้วยังมีฝั่งนู้นอีกแล้วก็ฝั่งด้านข้างอีกเท่ากับว่าเราคำนวณต้นทุน
กล่องนึง ค่ะ
ขาดไปพี่แดงจะบอกว่า
ค่ะ
เราสั่งซื้อเนี่ยเราจะบอกว่าเขาบอกซื้อ3กล่องเราซื้อ3กล่องไม่ได้ค่ะ
อืมค่ะ
เราต้องเข้าใจวิธีการทำงานของหน้างานเราจะได้รู้ว่าอ้าวเขาสั่งมา3กล่องแล้วเราดูเอ๊ะมันใช่3กล่องหรือเปล่า
อืมค่ะ
เราต้องพูดคุยทำความเข้าใจกับหน้างานเป็นอย่างมากเลยจะซื้อไม่ใช่เขาบอกมาว่าเอ้ยสั่งเท่านี้กล่องแล้วก็ไปส่งเท่านี้กล่องนี่คือเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นต่อไปไม่ให้ผิดแบบนี้อีกแล้วนะ
อืมค่ะ อืม โอ้ถ้าไม่ได้พี่แดงมาหนูยืนเครียดอีกนานเลยว่ามันขาดไปไหน
จะให้ยืนตากแดดไปทั้งวันเลยจนกว่าจะหาเจอดีไหมคะสำหรับใครที่อยากที่จะทำโครงการให้เติบโตแบบก้าวกระโดดคอยติดตามคอร์สของการทำโครงการจัดสรรและยื่นกู้ธนาคารรุ่นที่
เออ
13 ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแล้วติดตามได้ที่ตามช่องทางนี้ค่ะ